สวัสดีครับ พามาให้อาหารปลากัน ปลานิลปลาทับทิม เอ้ย กินกินลูกกินที่จะใหญ่เร็วๆ กินเร็วกินเร็วกินเร็ว ไปจัดไป นั่นลูกกินเอากินเอา
อืมมันกวางมัน แข็งแรงกว่าเก่าอยู่ มันก็น้ำหลาย
กินเร็วกินเร็ว อู้อู้
หมายว่าเกี่ยวหญ้าสิเขายากเนาะ มันก็ แต่มันตัดหญ้าอยู่นี่ หญ้าปลูกมันตัดได้เด้อ
โอ้ยเกี่ยวหอบเอาละเว้ย
โอ้สูงมาในกระแทกก็สูงมาได้ดอกเว้ย ต้องบ่สุก รถไฟยังสูงมาในกระแทก
กินลูกกินกินกินเร็วกินเร็ว กินหลายๆกินหลายๆเร็วเร็วเร็วกินเอากินเอา ฝ่าวใหญ่ฝ่าวใหญ่เร็วเร็ว พี่นำกลนมาพี่ เออตืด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 นำอาหารมานำอาหารมา
เออตัวนี้ไงเว้ย
กินเอาลูกกินเอา
กินอาหารเก่งคนนี้เว้ย โอ้ปลาลูกคอกเสีย
ไผ
นี่ กำลังใหญ่กำลังทำมัน ลงไปแล้วมันนี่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 
นั่นล่ะปลามันสิเสียนำ
แต่ว่า
ปลาข่อมันสิกินพวกหมู่นี้ล่ะโอ้ยตัวบ่ใหญ่ปานใดดอก
บ่ใหญ่ดอกเพราะว่าแม่นลูกมันบ่หลาย
ฝูงมันบ่ ฝูงมันบ่หลายปานใดปลาลูกคอกปลาลูกคอกงุ้มงิ้มงุ้มงิ้ม มันกินไปได้หลายแล้วตัวใหญ่ๆที่มันบ่อนอยู่นั่น ตัวนั้นล่ะสำคัญเลย
ใส่เบ็ดบ่บ่กินเบ็ดตรงนั้น
หลาย